กาลครั้งหนึ่งมีเจ้าหญิงน้อยผู้งดงามนามสโนไวท์ ราชินีผู้เป็นแม่เลี้ยงใจร้ายเกรงว่าวันหนึ่งข้างหน้าจะเติบโตและงดงามเกินกว่านาง ราชินีจึงให้สโนไวท์แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าขาดและบังคับให้ไปเป็นเด็กรับใช้ วันแล้ววันเล่าราชินีผู้หลงตัวเฝ้าถามกระจกวิเศษว่าใครเป็นผู้งามเลิศในแหล่งหล้า ตราบใดที่กระจกวิเศษตอบว่าพระองค์คือผู้งามเลิศในแหล่งหล้าสโนไวท์ก็จะรอดพ้นจากภัยแห่งแรงริษยาของราชินีผู้เป็นแม่เลี้ยง
กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดผู้ใดงามเลิศในปัตตภี
ความงามของท่านเป็นที่เลื่องลือ แต่เดี๋ยวช้าก่อน มีหญิงนางหนึ่ง นางสวยกว่าท่านยิ่งนัก
มันเป็นใครเจ้าจงบอกข้ามา
นางมีริมฝีปากสีแดง ผิวพรรณสวยดังหิมะ
สโนไวท์เหรอ ได้ เจ้าพร้อมทำตามคำสั่งของข้าหรือไม่
ข้าพร้อมรับคำสั่ง
งั้นเจ้าก็จงพานางอัปลักษณ์ผู้นั้นไปฆ่าซะ
ข้าคิดไม่ออกเลยนั่นไม่ใช่ท่าน
เอ๊ะ นี่เจ้าว่าข้าเหรอ ก็นางสโนไวท์นะสิ
แต่
เจ้าจงพานางเข้าไปในป่าและฆ่านางทิ้งซะ
ข้าทำไม่ได้พะยะค่ะ
หุบปาก เจ้ารู้ใช่ไหมถ้าเจ้าทำพลาดจะเกิดอะไรขึ้น
พะยะค่ะ
นางสโนไวท์เจ้าต้องตายแน่
ว้าว ในป่านี้เต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆ เอ๊ะ ลูกนกนี่นา จะเป็นอะไรหรือเปล่า คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เอ๊ะนั่นเสียงอะไร
ข้าเอาหัวใจจระเข้ ไปให้นางราชินีดีกว่า
เจ้ามีอะไรมาให้ข้า
ข้ามีหัวใจของกบเฮ้ย หัวใจของจระเข้เฮ้ย หัวใจของสโนไวท์เฮ้ย
ถูกแล้ว มานางสโนไวท์ เจ้าต้องตายแน่
เอ๊ะ ทำไมบ้านหลังนี้ถึงเล็กแบบนี้ล่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ว่าแต่ก็หนีมาทั้งวันแล้ว ขอพักหน่อยดีกว่า
สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ
เจ้าเป็นใครมานอนที่นอนข้า กลิ่นหอมลาเวนเดอร์ของข้าได้หายไปแล้ว
ตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคง
ฮะ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
เจ้ารู้จักอันนี้ด้วยเหรอ ข้าชอบมากเลย ลองทำความรู้จักกันนะ
สวัสดี
สวัสดี ฉันชื่อสมมุติที่ไม่ใช่เรื่องสมมุติ
สวัสดีค่ะชื่อสมหวังที่ไม่เคยเป็นคนสมหวัง
สวัสดี ข้าสมชายที่ไม่อยากเป็นชาย
สวัสดีค่ะชื่อสมหญิงที่ไม่ที่ไม่เคยเป็นหญิง
สวัสดีค่ะสมแหลแหลมมั้ง สวัสดีเราสมปะปะละปะละ ส่วนข้าสมศรีนะคะ ใครอะ ใครถามพวกเธออะ ข้าเราเล่นนะข้าเราเล่น
ไม่เจอไม่เจอเออ
คำตอบของข้ายังเหมือนเดิม
เป็นไปได้อย่างไรนางอัปลักษณ์มันตายไปแล้ว ไม่ได้การล่ะข้าจะทำยังไงดี นางก็ไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้
แล้วท่านจะทำยังไงล่ะข้ามีวิธีนะ
เจ้าจงบอกข้ามาเดี๋ยวนี้
ถ้ามีอะไรนอกจากข้า
ถ้าเจ้าไม่บอกข้า ข้าทุบเจ้าให้แตกเป็นชิ้น
ข้ายอมแล้วอย่าทำข้าเลย
ๆงั้นเจ้าก็รีบบอกข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่าน ก็ปลอมเป็นหญิงสาวอันสวยงามไปหลอกล่อให้สโนไวท์แอบชอบท่านสิ
จะโง่หรือไงสโนไวท์เป็นผู้หญิงนะ
ก็หนูไม่รู้ งั้นท่านก็ เอายาพิษให้มันกินสิ
แล้วนางสโนไวท์เขาจะกินเหรอ
อาบยาพิษด้วยผลไม้สิท่าน
ความคิดของข้านี่มันดีจริง
เอิม
ๆ นางสโนไวท์ จะต้องตายด้วยฝีมือของข้า แกต้องตาย เข้าใจไหมว่าแกต้องตาย
พี่ทหารของข้า รีบไปตามหาจาเดอร์ของฉันเพราะว่าฉันคิดถึงมันมากเลย
ได้พะยะค่ะ
ดีมาก
ผลไม้ไหมจ๊ะ ผลไม้
มีผลไม้อะไรบ้างท่าน ข้าขอนี้ก็แล้วกัน
อันไหนวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ข้าเป็นไรเนี่ย
ช่วยด้วย โอ้ my god ท่านจะฟื้นได้
เกิดอะไรกับเจ้าชาย
เจ้าชายโดนยาสลบไป จะฟื้นได้ต้องมีจุมพิษแรกเท่านั้น แต่เอ๊ะใครจะเป็นจุมพิษแรกนะ ไม่ใช่ท่านสินะจะเป็นข้าแล้วแหละ
ไม่ใช่ท่าน
ไม่ตื่น
แล้วก็คงจะเป็นข้าแล้วแหละ เจ้าชายฟื้นแล้ว
ข้าตื่นตั้งแต่จุมพิษแรกแล้วแหละ ข้าจะพาเจ้ากลับวังข้า ราชินีสุดที่รักของข้า ข้าขออะไรเจ้าอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิเบคะเพียงแค่เจ้าเอ่ยมาข้าพร้อมจะให้เจ้าได้ทุกอย่าง
ข้าขอให้เจ้าเอากระจกสุดอัปลักษณ์นี้ออกไป
กระจกนี่เหรอคะ
ใช่
กระจกนี้เป็นทั้งสมบัติและเป็นทั้งเครื่องของข้าเลยนะเจ้าจะให้ข้าเอาไปทิ้งได้อย่างไร
ข้าขอเจ้าไม่ได้หรอ งั้นก็เจ้าก็มานี่
เจ้าแม่เอ้ยมาดูนางแรกที่มีผู้ใจร้ายจงใจฆ่าสโนไวท์จับเจ้าชายไปเป็นสามี มาดูมาแล้ว มาดูมา
เดี๋ยวข้าจะไปทำอาหารให้ท่านกิน ท่านรอข้าอยู่นี่นะ
มีอะไรเหรอท่าน
พระราชาพระเจ้าค่ะกระจกบานนี้เอาเรื่องในปราสาท ไปป่าวประกาศพะยะค่ะ
จริงเหรอ
พะยะค่ะ
เอากระจกนี่ไปทิ้งซะ
พะยะค่ะ
ไม่ข้าไม่ไป ข้าไม่ไป
เสียงอะไรอ่ะ เจ้าเป็นอะไรอ่ะ
ข้าถูกทิ้ง
ไม่เป็นไรนะ เจ้ามาอยู่กับข้าสิ แต่เจ้าต้องแลกด้วยการที่เจ้าเล่าเรื่องราวของเจ้าชายและราชินีให้ข้าฟัง
ข้ายอมท่านข้ายอมทุกอย่างแต่แค่ท่านไม่ทิ้งข้า
ฉันถูกโยนทิ้งขว้าง
ที่จริงข้าชอบท่านมานานแล้วข้าปลอมตัวเป็นกระจกเพื่อให้ท่านเก็บข้าไปเลี้ยง
เจ้าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ข้ารักในสิ่งที่เจ้าเป็น
อยู่ก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
ดูมันแล้ว
สี่ร้อยกว่า
เจ็บมา
สี่ร้อย
เจ็บมาคุย
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน
เจ้าเป็นใครเขาเรียกมา
ที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน
เจ้าชายมาเป็นผัว
ไม่เคยรู้ความคิดถึง
ไปดูมาแล้ว
มันแค่ไหน
บอกว่าตอนลุงจี้อ่ะเอากระจกนี่ไปทิ้งได้ไหม
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เรา
มึงน่ะกูจะดีมึงขนาดนี้นะมึงไปหาพ่อหรือกูเราโอ้
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน
โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว
ไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคย
แกไม่ห้ามก็คุยดีไป เจ้าเอากระจกตัวเอาเราไป
ต้องไปยืนเบียดเบียดตรงนี้ด้วย นี่ไงแบบนี้ก็ได้ไม่ไม่รอเดี๋ยว
เอาไหนอะ
กระจกพิเศษเอ๋ย เป็นไปได้ยังไงนางอัปลักษณ์มันตายไปแล้ว
ฉันไม่เคย
นี่ได้การล่ะ
ที่สำคัญ
มึงไม่เบิร์นแล้วอ่ะ
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้น ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เค
อะไรนะหุบปากเจ้ารู้ใช่ไหม ถ้าเจ้าทำพลาดโทษของเจ้าจะเป็นยังไง
ไปค่ะ
หั่นเสื้อ
ฮะ
หั่นเสื้อเลยอะ
ไม่ใช่
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ทหาร ทหาร ทหารของข้าไปไหนหมดเนี่ย
พระยาค่ะฝ่าบาทอ๋อ พระยาค่ะองค์ราชินี
ผู้ใดงามเลิศในปัตตภี อย่างว่า ฉากหนึ่ง take หนึ่ง action ข้ายกตองเป็น
ว้าว ในป่านี้ช่างอุดมสม
ร้อน
สวัสดี ฉันชื่อ ส่วนข้า สมศรีนะคะ ฮะ เมื่อกี้